หนุ่มคนนี้ดีกว่ากับข่าวแรกนะครับกับหนุ่มโอบนิธิแน่นอนว่าเขานะครับก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่แจ้งเกิดมาจากนาดาวบางกอกนะครับแล้ววันนี้นะครับ1 มิถุนายนนะครับคือเป็นผลอย่างทางการที่เขาสิ้นสุดลงนะครับการเป็นนักแสดงของนาดาวบางกอก
จ้ะ
หนุ่มโอบเนี่ยเขาเลยมาเล่านะครับถึงความประทับใจนะครับหลังอยู่บ้านหลังนี้มานานถึง10 ปีนะครับแล้ววันนี้ก็มาถึงวันที่บ้านที่เรียกว่าจุดเริ่มต้นของผมปิดตัวลงทุกอย่างในวงการบันเทิงของชีวิตผมมันถูกเริ่มต้นที่นี่จากเด็กที่ใส่ชุดนักเรียนหัวเกรียนสะพายกระเป๋าเดินมาจากแคสงานจาก BTS โดยไม่รู้ด้วยซ้ำว่านั่งมอเตอร์ไซค์เข้ามาได้ตั้งแต่ได้เข้ามาอยู่ที่นี่ถือว่าการเดินชีวิตเปลี่ยนไปค่อนข้างมากมีคนรู้จักมากขึ้นมีแฟนคลับมีงานมีเงินมีโอกาสหลายๆอย่างในชีวิตที่คิดว่าคงจะหาไม่ได้อยู่ที่นี่เอาจริงๆเคยมีคำถามอยู่หนึ่งเหมือนกันว่าถ้าไม่มีนาดาวบางกอกแล้วเราจะอยู่ที่ไหนคำตอบคือความว่างเปล่าผมนึกภาพไม่ออกด้วยซ้ำว่ามันจะเป็นยังไง
อืม อืม
ผมยังเคยอยู่ผมเคยพูดเลยว่าผมอยู่ที่นี่จะไล่ผมออกก็จะอยู่ที่นี่แล้วก็มีวงเลยว่า
อืม
มันน่า
อืม
ยังไม่จบนะครับแต่ก็นั่นแหละทุกอย่างมันก็ต้องมีเวลาของมันไม่ว่ายังไงนาดาวบางกอกก็อยู่ในความทรงจำของผมตลอดไปขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้เราได้พบกันขอบคุณพี่ๆทุกคนที่มีส่วนร่วมในการผลักดันให้โอกาสดูแลเหมือนครอบครัวและมองเห็นคุณค่าและความตั้งใจของเด็กคนนี้
จ้ะ
จะไม่มีวันลืมสิ่งเหล่านี้เลยครับสุดท้ายนี้พวกเราไม่ได้จากไปไหนหรอกครับพวกเรายังอยู่อุตสาหกรรมการบันเทิงไทยด้วยความตั้งใจที่อยากพัฒนาสิ่งเหล่านี้ให้มีคุณภาพที่ดีที่สุดต่อไปบ้านของเรายังเป็นบ้านหลังเดิมทุกคนต่างแยกย้ายกันไปเติบโตในวงการบันเทิงขอให้ทุกคนโชคดีและประสบความสำเร็จในเส้นทางของตัวเองวันนี้ที่กลับมาเจอกันความสัมพันธ์ของครอบครัวเรายังเหมือนเดิมไม่ได้หายไปไหนเรายังกินข้าวคาราโอเกะกินหมูกระทะ hang out กันได้เหมือนเดิมรักเสมอไม่มีนาดาวบางกอกไม่มีโอบนิธิเขาก็ลงบอกว่าตั้งแต่วันที่1นะครับเดือน 6 2012 นะครับถึงวันที่ 31 05 2022 เท่ากับ 10 ปีด้วยกันครับคุณผู้ชม
อ
เรียกืว่าหลังจากนั้นแฟนๆก็มาคอมเมนต์นะครับก็รู้สึกใจหายไปกับหนุ่มโอบนิธินะครับแล้วก็มีแฟนคลับนะครับก็มาให้กำลังใจนะครับแล้วก็รอติดตามผลงานของหนุ่มโอบนิธินะเชื่อว่าหลังจากนี้ก็คือหนุ่มโอบก็มีผลงานเยอะเหมือนกันแหละนะแล้วก็เข้าใจว่า10
ม
ปีความรู้สึกมันก็
ผูกพันนะพี่
ผูกพันนะคุณผู้ชมยังไงแล้วก็ดูเส้นทางของหนุ่มโอบหลังจากนี้นะครับจะเป็นยังไงต่อไปนะครับคุณผู้ชม10 ปีไวเหมือนโกหกนะ
Okay.
แต่จริงๆน้องเป็นคนหนึ่งที่แสดงเก่งนะ
แสดงเก่งด้วยร้องเพลงเพราะด้วยนะคุณผู้ชม
อืมอืมอืม
เชื่อว่าเดี๋ยวนะมีผลงานยังไงครับเดี๋ยวรีบรายงานให้ทราบครับ
จ้า